สามสี่ที่รอบเลยใช่ป่ะ เรียน เรียนสามสี่รอบเลย
ครับวันนี้ก็คือทีมสื่อมวลชนนะครับ นำโดยจานตุ้มนะครับ <laughs> แล้วก็ พี่หน่อยนะครับกฤษณพงศ์อยู่รอดนะครับพี่หน่อยอะไรครับผู้สื่อข่าวช่องห้าเนาะตจบห้านะครับตำแหน่งของพี่หน่อยครับ ครับนี่ก็ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็
ไปไหนเนี่ยกลับไหนเนี่ย
หกสิบขึ้นใช่ไหมพี่โชคเท่าไหร่ฮะพี่โชคอายุเท่าไหร่ฮะ
การเลยไงหกสี่ครับ
หกสี่ครับพี่ดูครับหกสี่ว่าเขาดูแลหัวเข่าดูแลร่างกายยังไงดูครับ อันนี้พี่แจ๊คอะไรฮะ จะรวดเลยฮะ
ตำรวจปลอม
ตอนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่หกสี่นะครับ ดูนะครับพี่เพนเท่าไหร่ฮะพี่เพนนะ
ห้าสาม
ห้าสามครับพี่เพนอ่าครับนนพี่ต่อพี่ต่อเท่าไหร่ฮะ พี่ต่อเท่าไหร่ฮะ
ห้าสาม
ห้าสามนะครับดูคนสูงวัยพี่ดอสนี่น่าจะเป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใกล้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบยังฮะพี่ดอสพี่ดอสหันกล้องนะครับเท่าไหร่ฮะ
ห้าเก้า
ห้าเก้าครับห้าเก้า หกสิบสามไปแล้วครับ
ไปได้แค่ห้าเก้าถ้าหกไม่ได้
หกล้มเลย
นี่ก็มีพี่หมอครับพี่หมอนี่ก็ห้าสิบอัพนะฮะ พี่หมอบอกอายุ
ครับหมอบอยครับ
หมอบอยเท่าไหร่ครับ
สามห้าครับไม่ใช่
สามห้า นี่อะไรครับสามห้า
ห้าสี่
ห้าสี่ครับหมอบอยห้าสี่ครับอยู่อยู่ โรงพยาบาลลพบุรีใครมีปัญหาอะไรไปหาได้ใช่ไหมครับหมอบอยครับ
ครับผม
ครับผม
ไป
วันนี้มากับคุณนายครับ
อ๋อมาคุณนายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมครับ
นายมา ยี่สิบสี่สิ
อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงครับอ่าครับ
มาดูแล
อันนี้ก็ทีมสื่อก็แข่งไปแล้วสอง quarter นะครับตอนนี้ก็นั่งพัก ระหว่าง กี่ quarter สอง quarter
เขาเรียกพักดมยาดมก่อน
อันนี้ขออนุญาตอัดเป็นเทปนะยังไม่ได้ไลฟ์สดนะเดี๋ยวผมผมจะส่งให้ทีหลังนะฮะ อันนี้ผมเป็นเทปนะครับ ยังยังนะ อันนี้ อันนี้ก็คือ
กากคอมเมนต์เลยใช่ไหม
เดี๋ยวสักสิบนาทีจะไลฟ์สดให้ครับ
โอ้โหเราก็เปิดหาไป
อ่าตอนนี้ก็คือทีมคุณหยองลูกหยีนะครับชุดสีเหลืองนะฮะ เจอกับทีมลพบุรีครับเสื้อสีเทาฮะอันนี้ชุดของจังหวัดลพบุรีนะฮะ อายุห้าสิบขึ้นไปนะครับกลุ่มต้นห้าสิบกลุ่มกลางห้าห้า หกสิบก็คือกลุ่มปลายนะฮะ อันนี้เขาดูแลร่างกายกันดีครับถึงเล่นบอลได้ขนาดนี้เขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาล้วนๆฮะ เดี๋ยวจะไป สัมภาษณ์หัวหน้าทีมฮะ อันนี้พี่หน่อยไม่อยู่ขอสัมภาษณ์ผอ.ตุ้มเนาะ อันนี้คือท่านผอ.ครับ นี่เป็นรองจากของพี่หน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมหาแสงก่อนนะ
หน้ามืด
อ่าโอเคครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ท่าน หัวหน้านะครับ ครับสวัสดีครับผมจารย์ตุ้ม ชื่อจริงยศและตำแหน่งนะฮะ อายุครับ
จริงๆวันนี้มาในนามสื่อมวลชนคืออาตุ้มเมืองลบ
ครับตุ้มเมืองรถนะครับ
นะฮะ จริงๆจะเรียกอาตุ้มพี่ตุ้มหรือครูตุ้มก็แล้วแต่เป็นอดีตหมดแล้วอดีตแล้วคนแก่สุด
พี่พี่ตุ้มพี่ตุ้มมาดีแล้ว <laughs> พี่ตุ้มมาดีแล้ว
คนแก่ ก็ในฐานะที่อยู่สื่อมวลชนด้วยกันเป็นนักจัดรายการวิทยุ
วัน ครับ
ก็เลยมีความผูกพันกันนั่นหน่อย
ครับ
กิตนพงศ์อยู่รอด
ครับ
ททบห้า
ไม่ใช่อยู่ยอดนะผมเรียกแกอยู่ยอดตลอด
อยู่รอด
อยู่รอด
นะรอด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 ปลอดภัย
รอดเลยนะ
แล้วก็เป็นสื่อเดลินิวด้วย
ครับผม
ทีนี้บางคนถามหลายคนถามอะ
อืม
สมาชิกด้านหลังเนี่ยทำไมสื่อมวลชนไม่เห็นเป็นทำหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์หรืออะไรต่างๆมันไม่ใช่คำว่าสื่อมวลชนคือเป็นตัวประสานงานหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน
อืมครับ ครับ ครับ
ทีนี้จะเอาเฉพาะสื่อที่สะพายกล้องหรือทำหนังสือพิมพ์ไปเล่นเนี่ยบางคนก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือไม่ไหวทำงานหนักเออ
อ๋อมีมีใช่ไหม ครับ
ทีนี้ผู้สูงวัยเยอะก็เลยตั้งเป็นชมรม
ครับครับ
วันนี้วันนี้ขยายความเลย
ครับ
เป็นชมรมสื่อมวลชนลพบุรี
ครับ
มันก็มีพี่น้องจะเป็นทหารครูตำรวจ
ครับ
หรือรัฐวิสาหกิจ
ครับ
โทรศัพท์
ครับ
มีหลากหลายอาชีพ
ครับ
แต่เป็นสมาชิกของชมรมสื่อ
ครับ
ก็มีเขาบอกเสียเสียเงินไหมสมัครสมาชิกก็มีบำรุง
ครับ
เหมือนเป็นค่าบำรุงศูนย์รวมไว้เดือนละร้อยบาท
เหมือนมาพบปะกัน
นี่นี่ของจริง แล้วเอาไว้จ่ายค่าสนามจ่ายค่ากรรมการตัดสินหรือบางครั้ง
ครับ ครับ
น้ำดื่ม
ครับ
ที่สนาม
ครับ
ก็ขอบคุณพี่น้องที่หลายๆคนมาใช้ชีวิต ในทีมสื่อมวลชนอาจจะ อาจจะมีความคือมันมันมามาจากหลายเผ่าพันธุ์
ครับ
หลากหลายอาชีพ
ครับ
แล้วก็หลายวัยเพราะฉะนั้นเวลากีฬาเป็นสื่อเนี่ยสิ่งสำคัญคือวัตถุประสงค์หนึ่ง
ครับ
รักสามัคคีมารู้จักกันนี่ได้กำไรชีวิตแหละ
ครับ
สองอยู่กับพื้นหญ้า
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้มีการออกกำลังกาย
ครับ
ได้นอกจากได้เพื่อนฝูงแล้วก็สุขภาพสำคัญที่สุด
ครับ ครับตอนนี้อาตุ้มอายุเท่าไหร่ฮะ
โอ้โหต้องนับเลยล่ะเพราะมันใกล้จริงๆจริงๆงวดนี้ถ้าจะสัมภาษณ์ช้าไปแล้ว
ใช่แล้ว
เพราะว่าเกิดวันที่สิบเจ็ด
ครับ
หนึ่งเจ็ด ทุกปีออกทุกปีนะปีที่แล้วปีแล้วแม่น้ำหนึ่งให้หนึ่งเจ็ดห้ามั้ง
ครับ ครับ
อาตุ้มก็ซื้อห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดนี่นะ
ใบหวยแล้ว
ห้าห้าหนึ่งเจ็ดเขาอั้นเขาอั้นเขาจ่ายครึ่งเดียวแล้วหวยมันออกห้าหนึ่งเจ็ด
อ่าครับ
ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วออกห้าหนึ่งเจ็ดนะปีนี้ออกสี่หนึ่งเจ็ด
โอเคครับเอาอาตุ้ม
วันที่สิบเจ็ดอายุ ก็หกสิบสี่
อ่า
สี่หกห้า
หกสิบสี่ครับอ่าหกสิบสี่ก็ยังสามารถเล่นฟุตบอลได้อยู่
ก็ก็ ได้
อ่าโอ้
แต่แต่แต่อยากจะอยากสอนน้องๆนิดนึงว่าให้พรเขา
ครับ
บางทีเขาเห็นคนแก่หรือผู้ผู้สูงอายุนะเล่นเขาเขาสมเพชเวทนาโอ้เล่นไม่ได้ไม่ได้
อ่าครับ
บางทีแต่อาให้ความคิดว่าขอให้น้องๆให้เล่นให้มีความสุขแล้วก็อยู่เล่นบอลอายุให้ถึงอาตุ้มกลัวจะไปซะก่อน
ครับครับ
ก่อนจะถึงเวลา
อ่า
หมายหมายถึงว่าเข่าเข่าที่ไปนี่หมายถึงสุขภาพ
อ่าสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆทางบ้านที่ดูทางช่องลงยอดดีให้สรุปว่าอ่าสรุป
เข่า ที่สนาม สนามกีฬาใจฟ้าเนาะ
เกี่ยวกับ ร่างกายของ
อ้าว พูดปุ๊บเข้าเลยสวยมากเลยมาสวยมากเลยเข้าเลยเดี๋ยว
อ้าวเข้าไปแล้วฮะ เข้าไปแล้วครับผม <laughs>
ผู้ทำประตูอันนี้ของทีมรวมอาวุโสลำนาลาย
ลำนาลายนะฮะ
ผู้เล่นหมายเลขสามสิบเก้าบังเอิญไม่มีไม่มี
ลำนาลายผมเห็นหยองลูกหยีมาด้วยครับเมื่อกี้
ไม่มีโพยเนาะ หยองลูกหยีก็
เขาอยู่ลำนาลาย
อาชีพก็คือเขาสร้างความบันเทิงในเรื่องของตลกนะฮะเป็นศิลปินเป็นศิลปินนักร้องศิลปิน
อ๋อครับ ผมบอกว่าเขาไม่น่ามาตากแดดนะ <laughs> บอกร้อน
อ๋อตอนนี้เขาหมอมวลชนเขาอยู่ทางเขตลำนาลายทราบว่าอาจ
<laughs> ผมเห็นเขาเดินมาไม่รู้สึกเข่าเขาจะ เดินเป๊ะๆเลยนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ชนกับอาจารย์ดอสนะล้มลงไปบอกว่าดอสไม่ฟาวหรอก
อ่า เออ
คือบังเอิญ ลูกหยีเขามาสมุดดุดขาล้มเอง
ครับ
คือหยองเขาก็ตอนนี้อาจเขาจะอาจจะเป็นเปลี่ยนพลิกพลิกโผว่านอกจากเป็นศิลปินดาวตลกอดีตแล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะมาพลิกโผมาช่วย สังคมช่วยเหลือสังคมที่อายุที่เหลืออยู่เนาะ
ครับ
อาจจะมาลงการเมืองการเมืองเขาเราไม่พูดเราพรรคไหนแล้วเขาก็คิดว่าเดี๋ยวเขาเฉลยเองว่าเขาจะมา ลงเล่นถนนของ สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรนะ
โอ้
อยู่แถวแถวลำนาลายแถวนู้นเนี่ย
ครับครับ
นะก็ก็ก็
ให้อาตุ้มให้สรุปให้กับช่องณรงค์ยอดดีครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนสูงวัยก็สั้นๆได้ใจความนะครับครับ
ก็ช่วยกัน
เกี่ยวกับสุขภาพ
หนึ่งหนึ่งสุขภาพดีหนึ่งก็คือได้ออกกำลังกาย
ครับ
จะโดยเล่นกีฬาหรือกีฬาเล่นกีฬาเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องเล่นกีฬานะออกกำลังกายเนี่ยจะเดินจะวิ่งจะขี่จักรยานได้หมด นะฮะก็คือก็คือออกกำลังกายหนึ่งให้มีเวลา
ครับ
นั่นคือให้กำไรชีวิตออกกำลังกายสอง สิ่งแวดล้อมดีมีต้นไม้สีเขียวกรีนอากาศสดชื่น นะมลภาวะไม่เป็นพิษ นะครับสามก็รีแลกซ์นอกจากได้มาออกกำลังกายตรงเนี้ย บางทีบางคนบอกไม่มีไม่มีสนามไม่มีสนามสถานที่
ครับ ครับ
ที่บ้านจะเดินหรือจะเอาเครื่องช่วยอะไรเขาจะมีอะไรพวกจักรยานพวกอะไรที่ออกเครื่องออกกำลังกายฟิตเนสก็ได้
ครับ อ่า ครับ โอ้ครับ
หนึ่งออกกำลังกายแบ่งเวลา
ครับครับกินเคลื่อนไหวพักผ่อนอย่างเงี้ยสามข้อนะฮะ
นะเพื่อประโยชน์ เพื่อเพื่อเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง
ครับครับ
แต่สุดท้ายคือนอกจากสุขภาพกายแล้วเราว่าสุขภาพจิตใจก็น่าเป็นห่วงนะ
อ่าครับ
ทุกวันเพราะว่าเศรษฐกิจมันมัน
เอาอยู่ในโหมดพักผ่อนเนาะอาจารย์เนาะ
อืมพักผ่อนเพียงพอ
อ่าเกือบจะเข้าแล้วครับขอบคุณอาจารย์ตุ้มมากครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
อ่ะ โชคดีโชคดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ เกือบเข้าไปแล้วอีกลูกนึงส่งท้ายครับผม อันนี้ก็มาดูบรรยากาศโดยทั่วนะฮะอันนี้ก็คือ ทีมสื่อมวลชนก็รอลงอีกหนึ่ง quarter นะครับ ครับ อันนี้ครับบรรยากาศสนามสวยมากฮะใครที่มาที่นี่แล้วติดใจฮะ มาจากกรุงเทพก็ ติดใจหมดฮะ อ่านี่สดๆแล้วเข้าไปแล้วฮะลำนารายณ์นำไปแล้วครับ สองศูนย์ครับ นำลพบุรีไปนะครับทีมลำนารายณ์ทีมของคุณหยองลูกหยีนะฮะนำไปแล้วครับ ครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยสดๆนะฮะเดี๋ยวเราจะ ลงให้ ทางช่องได้ดูกันนะฮะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอให้ ผู้ที่ติดตามทางช่องณรงค์ยอดดีมีจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม สวัสดีครับ